ไลฟ์เยอรมันของวันนี้นะคะ หัวข้อคือ Das sagt die Verkäuferin แล้วก็ der Verkäufer นะคะ อะไรที่สิ่งที่ พนักงานขายผู้หญิงแล้วก็พนักงานขายผู้ชายเขาพูดกันนะคะ เวลาคุณไปซื้อของในร้านเนี่ยเขาก็จะพูดประโยคประมาณนี้ค่ะ เป็น 6 ประโยคที่เอามาแบ่งเป็นความรู้นะคะทำทีเล็กทีน้อยให้ทุกคนได้สะสมกันไปนะคะประโยคที่ 1 เลยประโยคที่ 1 กับ2เนี่ยจะค่อนข้างไม่ยากทุกคนคงได้เจอบ่อยแล้วนะ ข้อที่ 1 ก็คือ Guten Tag kann ich Ihnen helfen นะคะ แทบจะทุกร้านเลยทุกอย่างจะชอบเจอประโยคนี้เนาะ Guten Tag ก็คือสวัสดีตอนสายๆหน่อย Kann ich Ihnen helfen ฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้ไหม ผมสามารถช่วยอะไรคุณได้ไหม นี่คือความหมายในข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 สีฟ้านะคะ Wie kann ich Ihnen helfen Wie kann ich Ihnen helfen คำว่า Wie kann ich Ihnen helfen แปลว่าฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้บ้างนะครับ Wie kann ich Ihnen helfen ฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้บ้างนะ หรือว่าฉันสามารถช่วยคุณได้อย่างไรบ้าง Wie kann ich Ihnen helfen ฉันสามารถช่วยคุณได้อย่างไรบ้าง เอาอย่างไรบ้างดีกว่านะ Wie kann ich Ihnen helfen ฉันสามารถช่วยคุณได้อย่างไรบ้าง ข้อที่ 3 นะคะ คุณกำลังเดินงงๆอยู่นะคะ พนักงานก็จะเข้ามาประชิดตัวคุณเลย และพูดประโยคที่ 3 คือ Was suchen Sie Was suchen Sie แปลว่าอะไรที่คุณกำลังมองหาอยู่นะคะ Was suchen Sie อะไรที่คุณกำลังมองหาอยู่นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวโค้ชจะเสริมคำศัพท์ไป 3 คำนะคะ ในหน้านี้เดี๋ยวจะมีข้อความพิมพ์ขึ้นมานะคะ คำแรกนะคะก็คือ die Verkäuferin นะคะโค้ชจะใส่หมายเลขให้ด้วย die Verkäuferin นะคำที่ 1 เนี่ยนะคำว่า die Verkäuferin แปลว่าพนักงานขายผู้หญิง die Verkäuferin นะคะ ใครเรียนภาษาเยอรมันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เพศหญิงนะ die Verkäuferin พนักงานขายผู้หญิง อันที่2นะคะ อันที่ 2 คือ der Verkäufer der Verkäufer นะคะคำว่า der Verkäufer เนี่ยแปลว่า der Verkäufer แปลว่าพนักงานขายผู้ชาย der Verkäufer แปลว่าพนักงานขายผู้ชาย และคำที่ 3 คำศัพท์คือคำว่า die Kundin นะคะ เดี๋ยวในวิดีโอโค้ชจะมีแทรกขึ้นมาให้ die Kundin คำว่า die Kundin die Kundin แปลว่าลูกค้านะคะ die Kundin แปลว่าลูกค้านะ นะคะ ต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ กลับมาข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 เห็นข้อ 4 ไหมคะข้อ โอเค กลับมาต่อนะคะ โอเค เมื่อกี้มันเหมือนฝั่งโค้ชหน้าจอมันมืดไปนะคะ โค้ชต้องตะโกนนะคะ เมื่อกี้ไมค์มันไอ้นี่ไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันต้องเสียบต่อชาร์จนะ แล้วกลับมาข้อ 5 นะคะเดี๋ยวข้อ 4 ใหม่เลยกัน ข้อ 4 Welche Größe Welche Größe Größe haben Sie คุณมีไซส์ไหนบ้างนะ คุณมีไซส์ไหนบ้างนะคะ ไปถามรองเท้าถามกางเกงถามเสื้อก็ได้ ข้อ 5 นะคะ Welche Größe Welche Größe brauchen Sie นะคะ ก็คืออันเนี้ยพนักงานจะถามเราแล้วว่า พนักงานจะถามเราแล้วว่าคุณต้องการไซส์อะไร Welche Größe brauchen Sie คุณต้องการไซส์อะไรนะคะ ขอบคุณคุณเชียน่าเช่นกันที่มาดูนะคะ ส่วนข้อ 6 นะคะ Ich bringe es Ihnen. Ich bringe es Ihnen in einer anderen Größe. Ich bringe es Ihnen in einer anderen Größe. คำว่า anderen Größe ก็คือไซส์อื่นๆ Ihnen ตรงนี้ในประโยคข้อ 6 ตัวสุดท้าย Ihnen แปลว่าคุณ ก็จะแปลว่าผมจะเอาไซส์อื่นๆมาให้คุณนะ ฉันจะเอาไซส์อื่นๆมาให้คุณนะ Ich bringe es Ihnen. Ich bringe es Ihnen in นะคะ in einer anderen Größe. Ich bringe es นะคะ Ihnen in einer anderen Größe ก็คือผมจะเอาไซส์อื่นๆมาให้คุณนะคะ ส่วนเมื่อกี้นะคะ ใครที่ถามว่าไซส์ของผู้ชายเรียกอะไรนะคะ ไซส์ของผู้ชายเรียกว่า Herrengröße มีขึ้นตรงนี้นะคะ ไม่มีตรงสไลด์ด้านหลัง มีขึ้นตรงนี้นะ เดี๋ยวมีคำขึ้นให้นะคะ ขึ้นให้นะ ตรงนี้นะ Herrengröße ตรงนี้นะ Herrengröße คำว่า Herrengröße คือไซส์ของผู้ชาย Herrengröße คือไซส์ของผู้ชาย เดี๋ยวมันจะมีขึ้นตอนหลังที่โค้ชไปตัดเป็นวิดีโอนะ ตรงนี้มันยังไม่มีขึ้น อันต่อมาไซส์ของผู้หญิงนะคะ ไซส์ของผู้หญิงเขาก็เรียกว่า Frauen นะคะ Frauengröße นั่นเองนะคะ Frauengröße ทุกคนจำได้ไหม Herrengröße ไซส์ผู้ชายนะคะ Herrengröße ไซส์ผู้ชาย แล้วก็ไซส์ผู้หญิงเขาเรียกว่าอะไร ไซส์ผู้หญิงเรียกว่า Frauengröße ก็คือไซส์ผู้หญิงนั่นเองนะคะ Frauengröße Frauengröße ไซส์ผู้หญิงนะคะเดี๋ยวโค้ชจากกันในค่ำคืนนี้นะคะ ใครที่สนใจที่จะเรียนภาษาเยอรมันไปด้วยกันนะคะ ให้ทักได้นะคะ Line @coachrapat นะคะ ตอนนี้มี 3 คอร์สค่ะ มีคอร์สสอนพูดเยอรมันแบบคนเยอรมันนะคะ 1,000 ประโยคนะคะ 30 บทเรียนนะคะ แล้วก็มีคอร์สภาษาเยอรมันระดับ A1 หรือว่า R1 แล้วก็คอร์สภาษาเยอรมันระดับ A2 หรือว่า R2 นะคะ มี 3 คอร์สนะคะ ให้ทัก Line แอดนะคะ @coachrapat นะ @coachrapat นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ มีรายละเอียดตัวอย่างการเรียนการสอนให้ดูนะคะ แล้วก็ใครที่จะติวสอบไปเรียนต่อแต่งงานทำงานในต่างประเทศนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ประเทศที่จะใช้ใบสอบ A1 A2 อย่างเงี้ยนะคะ อย่างสวิตเยอรมันหรือว่าออสเตรียนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ในไลฟ์เยอรมันจบแล้วนะคะใคร